วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ออกเยี่ยมผู้สูงวัย คุณพ่อเรืองฤทธิ์พนาวันสมบัติอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี ชุมชนบขส ตามโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้สูงวัยในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ถือเป็นการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดอีกทางหนึ่ง ด้วยการดูแลตรวจสุขภาพเบื้องต้น จากทีมพยาบาลกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และมอบกระเช้าของขวัญพร้อมคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดต่อมาเวลา สิบนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ความร่วมมือด้านการพัฒนาคุณภาพงานวิชาการและสาธารณสุข ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด และเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมกันเกาชั้น สาม ศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพกรีนวิว มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เรื่องการยกระดับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระหว่างเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด กับเทศบาลตำบลกุดดินจี อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ณ ห้องประชุมหอบทร้อยเอ็ดชั้นหนึ่งในเวลาต่อมานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ เพื่อเตรียมความพร้อมและวางแผนการก่อสร้างให้เป็นไปตามสัญญา ภายใต้การดำเนินการตามโครงการก่อสร้างสีขาว โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สอง มีนาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จ่าสิบเอกทรงวุฒิสัตบุตรรองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีถวายราชสักการะวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยจังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมการจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้นสาม สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สาม มีนาคม เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิต กฤตลักษณ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีบวงสรวงและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในงาน มหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สามสิบสาม ณ ลานพุทธโธดมเกาะกลางบึงพลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีอัญเชิญพระอุปคุตพระราชทาน จากบริเวณหน้าหอไตรมณฑลพิธีกลางน้ำ วัดบึงพลานชัยพระอารามหลวง แห่รอบบึงพลานชัย และอัญเชิญพระอุปคุตพระราชทานขึ้นประดิษฐานยังหอพระอุปคุต ณ ลานพุทธโธดมเกาะกลางบึงพลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบเก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมงานพาแลงมหาทาน พร้อมชมการแสดงแสงสีเสียง และรับมอบประกาศเกียรติคุณหน่วยงานผู้สนับสนุนการจัดงานมหาทานบารมี ประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ สี่ มีนาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดงานมหาทานบารมี ประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีน กงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม กงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หัวหน้าส่วนงานราชการ หน่วยงานภายใน ภาครัฐและเอกชน และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมงานในครั้งนี้ ณ บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์และเกาะกลางเมืองพลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ ห้า มีนาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมแห่กันจอบกันหลอน เนื่องในงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ เจ็ด มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นหนึ่ง โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสะสิมสอง ชั้นสอง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ในเวลาต่อมานายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจติดตามและดำเนินการก่อสร้าง โครงการบ่อกำจัดขยะฝังกลบขนาดเล็ก ณ สถานที่ก่อสร้างบ่อฝังกลบขยะ เทศบาลตำบลนิเวศ อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ แปด มีนาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากเทศบาลตำบลไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมร่วมพบปะผู้สูงอายุ ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมศศิมชั้นหนึ่ง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ในเวลาต่อมานายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลนครพิษณุโลก ซึ่งเข้าศึกษาดูงานการส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้นสาม สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมเสนอแนวทางการจัดทำสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาบึงพลาญชัยร้อยเอ็ด กับนายอารีวงศ์อารยะ ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ณ ห้องประชุมมหาเจษฎาบดินทร์ชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี วันที่ เก้า มีนาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมหารือ และติดตามข้อมูลคณะทำงานเครือข่ายและคณะทำงานของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โครงการสร้างสุขภาวะชุมชน เพื่อเมืองร้อยเอ็ดน่าอยู่สู่ความยั่งยืน ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลตำบลเมืองสวง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบ มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมผู้ปกครองโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off ทำความสะอาดภายในบริเวณศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเมืองสะอาด โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เปิดประมูลให้เช่าล็อกจำหน่ายสินค้าตลาดสะทองหลังที่หนึ่ง และหลังที่สาม ณ อาคารศูนย์บริการร่วมแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบสาม มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ออกเยี่ยมผู้สูงวัย โครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สอง รายได้แก่ คุณพ่อศักดิ์ชัยรือโชชัย อายุ เก้าสิบ ปี ชุมชนโรงเรียนเมือง และคุณแม่นิตยาสิริวัลอายุ เก้าสิบ ปี ชุมชนวัดบึง โดยการดูแลตรวจสุขภาพเบื้องต้น จากทีมพยาบาลกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด มอบกระเช้าของขวัญพร้อมคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกา ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมปัทมานนท์ชั้นสอง สมาร์ทรูมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบสี่ มีนาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เปิดประชุมประจำเดือนมีนาคมครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมประจำเดือนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมรายงานผลการดำเนินงานในรอบเดือนที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมศศินชั้นหนึ่ง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำเดือนมีนาคมครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมรายงานผลการดำเนินงานในรอบเดือนที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมปัทมานนท์ สมาร์ทรูมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สิบห้า มีนาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมติดตามงานบำบัดน้ำเสีย เพื่อพัฒนาน้ำเสีย พัฒนาสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิตจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เปิดการอบรมผู้ประกอบการสถานที่จำหน่ายอาหารในโรงเรียนและแผงลอย จำหน่ายอาหารโครงการสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียนประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก โดยมีดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดการอบรมในครั้งนี้ณห้องประชุมสุนทรเทพชั้นสามสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเข้าพบนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองเพื่อหารือในการออกแบบก่อสร้างพุทธมณฑลร้อยเอ็ดชัยมณฑลพุทธมณฑลกลางน้ำจังหวัดร้อยเอ็ดและงานพัฒนาเมืองในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดณกรุงเทพมหานครวันที่ สิบหก มีนาคมเวลา เก้านาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีมอบใบประกาศนียบัตรนักเรียนผู้สำเร็จการศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดสะทองเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในเวลาต่อมานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมพนักงานและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดพร้อมมอบประกาศนียบัตรแก่ครูไม่มีวันลาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมอบนโยบายการจัดการศึกษาแก่พนักงานครูในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดโดยมีดร.ชากรมาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติงานแก่พนักงานครูสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดณห้องประชุมอินทนินโรงเรียนเทศบาลวัดสะทองเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเวลา เก้านาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนสองรายได้แก่คุณแม่จันเชิงสะอาดอายุ เก้าสิบหก ปีชุมชนวัดเหนือพันตำรวจตรีสวัยชเวียงวาดอายุ เก้าสิบหก ปีชุมชนวัดบึงซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังใจแก่ผู้สูงวัยในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดด้วยการดูแลตรวจสุขภาพเบื้องต้นจากทีมพยาบาลกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดพร้อมมอบกระเช้าของขวัญพร้อมคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการให้สัมภาษณ์และตอบแบบสอบถามเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการดำเนินโครงการวิจัยเรื่องการทุจริตและระดับความเสี่ยงต่อการกระทำทุจริตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่ภาคสี่ณห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสองสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในเวลาต่อมานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดให้การต้อนรับนายปิยกรอภิบาลศรีผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังและคณะนำเสนอโครงการปรับปรุงและพัฒนาสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดพร้อมเยี่ยมชมและรับฟังการบรรยายณหอโหวตร้อยเอ็ดวันที่ สิบแปด มีนาคมเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา เก้านาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีถวายราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า หน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบ มีนาคม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมนำเสนอผลงานองค์กรดีเด่นด้านการส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อม เขตสุขภาพที่ เจ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมเป็นเกียรติในการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสถานศึกษาอาชีวศึกษาขนาดใหญ่ ระดับเขตความรับผิดชอบของกลุ่มจังหวัด เจ็ด โดยมีนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานกล่าวต้อนรับ ณ หอประชุมกลางชั้นสอง วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกา นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมเป็นเกียรติกิจกรรม ดนตรีในสวน งานคอนเสิร์ตรักถิ่นไทยสีภาค โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ เวทีกลางแจ้ง ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ สิบสอง มีนาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตร พร้อมมอบรางวัลแก่อปพรดีเด่น และอปพรที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เนื่องในวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ณ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบสาม มีนาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมหารือโครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ โดยมีนายเชี่ยวชาญเนตรหาร หัวหน้าแผนกบริการและงานธุรกิจ กองบริการลูกค้าฝ่ายวิศวกรรมและบริการการไฟฟ้าเขต สอง จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะเข้าร่วมหารือในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ในเวลาต่อมา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการส่งเสริมสุขภาพเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมการอบรม เพื่อให้เด็กแรกเกิดถึง ห้า ปีในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เจริญเติบโตและมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย ณ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชน ท่านคร เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมรับการตรวจประเมินการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบสี่ มีนาคม เวลา สิบนาฬิกา นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมปรึกษาหารือข้อราชการ กรมธนารักษ์ร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมกรมธนารักษ์ร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ออกเยี่ยมผู้สูงวัย โครงการสวัสดีประชากรอาวุโส ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม รายได้แก่ คุณพ่อสุมิตร เอื้ออรัญโชติ อายุ เก้าสิบ ปี ชุมชนวัดคุ้ม คุณพ่อสาวสอนสนาม อายุ เก้าสิบห้า ปี ชุมชนศรีอุดม คุณแม่หนูพิน คาดพันโน อายุ เก้าสิบ ปี ชุมชนท่านครซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังใจแก่ผู้สูงวัยในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมมอบกระเช้า พร้อมคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกา นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมหารือผ่านระบบ Zoom Meeting เรื่องแนวทางดำเนินโครงการ เอกชนร่วมลงทุน ระหว่างองค์การจัดการน้ำเสียและเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคุณหญิงณัฐิกา วัฒนเวคิน อังอุบลกุล ประธานสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจ และวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ และคณะนำเสนอโครงการเพิ่มพื้นที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด พร้อมเยี่ยมชมและรับฟังการบรรยายณหอโหวดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของเทศบาล ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมปรับปรุงและพัฒนาหอโหวดร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบแปด มีนาคม เวลา สิบนาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมหารือและติดตามข้อมูลคณะทำงานเครือข่าย และคณะทำงานของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยเน้นสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โครงการสร้างสุขภาวะชุมชนเพื่อเมืองร้อยเอ็ดน่าอยู่สู่ความยั่งยืน ณ เทศบาลตำบลเสลภูมิ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบเก้า มีนาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน และนายอำเภอ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สาม และพิธีมอบโล่ รางวัลพร้อมป้ายเชิดชูเกียรติชุมชนที่ได้รับรางวัลกิจกรรม การประกวดสุดยอดชุมชนหน้าบ้านหน้ามองปีที่ สิบห้า โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เข้าร่วมคณะกรรมการดำเนินงานประชุมมูลนิธิธรรมิกชน เพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สาขาจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมอาคารสำนักงานมูลนิธิ สาขาจังหวัดร้อยเอ็ดชั้นสอง ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกา ดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพบปะประชาชน โครงการสาธารณสุขสัมพันธ์ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ชุมชนบ้านท้องถิ่นประชารัฐร่วมใจเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สามสิบ มีนาคม เวลา สิบสามนาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสาธิต กฤตลักษณ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบทภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมและความเป็นไทย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน โดยมีพระพรหมวชิระโสภณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ณ วัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกา ดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุม โครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไป สำหรับการดำเนินงานตามแนวโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข เพื่อจัดสรรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ ห้องประชุมสะสิมชั้นสอง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสาธิต กฤตลักษณ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ เนื่องในวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มหาเจษฎาราชเจ้า โดยมีนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด ในเวลาต่อมา ดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองปทุมธานี ซึ่งขอเข้าศึกษาดูงาน การส่งเสริมอาชีพกลุ่มสตรี และผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมสะสิน ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด